จริงๆ ตอนแรกอะเป็นคนสายตาปกติเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่งมาสั้นตอนประมาณม.2 ก็คือมา 50 ก่อน แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆหลังจากนั้น ก็คือตอนจบที่ 300 จริงๆ แล้วแว่นตามันเหมือนเป็น character ของเราที่คนมักจะจำว่าเราใส่แว่น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพยนตร์ที่เราเล่นก็ใส่แว่น หรือชีวิตจริงเราก็ใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนก็จะเหมือนนิยามว่าเฮ้ยน้องพลอยเป็นเด็กแว่น เป็นสาวแว่น เป็นสิ่งที่เป็นภาพจำที่หลายๆ คนจำแล้วเขาก็ชอบเราที่เราใส่แว่น ซึ่งจริงๆเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้แว่นตาเนี่ยมันมีผลกระทบเวลาเราไปเที่ยวไม่ว่าจะเป็นแบบดำน้ำหรือแบบว่าล่องแก่งหรืออะไรต่างๆ ที่มันแบบว่าลำบากเวลาที่ต้องแบบดูแลแว่นตลอดเวลา แต่เหตุผลที่เราไม่กล้าทำการแก้ไขสายตาเนี่ยก็เพราะว่าเรากลัวว่าคนน่ะจะจำเราไม่ได้ หรือว่าคนจะแบบไม่ติดตามเราแล้ว แต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเราไม่แก้ไขสายตาเพียงเพราะกลัวคนไม่ชอบอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่ใช่ คือการที่เขามารักเราหรือติดตามเรา แค่แว่นตาจริงๆหรอ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันแค่นั้นจริงๆอ่ะ มันก็น่าจะผิดแล้วแหละ มันน่าจะไม่ใช่แล้วเขาควรที่จะรักเราหรือติดตามเราที่มันเป็นเราจริง ๆ มาจากเราจริง ๆ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค การแก้ไขสายตาเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็น แต่เราไม่กล้าทำเพียงแค่เรื่องนี้เลย จริงๆ ตอนแรกอะเรารู้แค่ว่าการแก้ไขสายตามันคือเลสิก เราก็เลยติดต่อ TRSC มา เพราะว่าเป็นที่ที่เราอะติดตามมานานแล้วเราก็พอรู้อยู่แล้วว่ามีความแบบปลอดภัยคุณภาพดีหลาย ๆ คนแนะนำมาด้วย เราก็เลยติดต่อ TRSC มาว่าจะทำเลสิกค่ะ แต่ว่าเรามีเงื่อนไขว่ามันจะมีวิธีไหนไหมที่มันจะรักษาหรือฟื้นตัวได้เร็วที่สุด เขาก็เลยแนะนำ ReLEx เรามาให้ ซึ่งเจ้า ReLEx เนี่ยมันจะใช้เวลาพักฟื้นอะแค่แป๊บเดียว ซึ่งเราก็ถามเขาว่าเรามีเวลาประมาณ 10 วันอะได้ไหม เพราะเราอะจะมีไปดำน้ำต่อ เขาก็เลยบอกว่าได้ แต่อาจจะต้องดูผลหลังจากการผ่าตัดนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเขามีโอกาสที่จะดำน้ำได้ เราก็เลยเลือกที่ทำ ReLEx ก็หลังจากที่เราเลือกที่จะทำ ReLEx แล้ว ก็เริ่มต้นด้วยการตรวจตาก่อนที่จะเข้าผ่าตัด ซึ่งการตรวจตาเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดมาก เยอะขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่าการที่มันตรวจตาเยอะเนี่ย มันก็ทำให้เรามั่นใจว่าผลลัพธ์ที่จะได้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็ออกมาดี จริงๆอ่ะมีแค่2อย่างหลักๆเลยก็คือกลัวเจ็บกับกลัวผลลัพธ์ออกมาไม่ดี แต่ว่าเราอ่ะรู้สึกดีขึ้นแล้วก็หายกังวลได้โดยการที่พี่ๆที่ดูแลเขาแนะนำดีมาก คือบอก step ทุกขั้นตอนว่าแบบเราจะเจออะไรความรู้สึกตอนช่วงหยอดยาชามันจะเป็นยังไง เข้าไปแล้วจะเจอแสงอะไร ใช้เวลากี่วินาที บอกเป็นวินาทีอะว่า 20 วิจะเจออันนี้นะ แล้วเขาจะเลื่อนเครื่องมาเจออันนี้นะอะไรเงี้ย จนเราอะเห็นภาพหมดเลยว่าอ๋อ มันจะเจออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะ แล้วเขาบอกว่าแค่นี้ มีแค่นี้เชื่อพี่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีความแบบ เอ้ย สบายใจขึ้น อย่างแรกเลยก็คือที่ครอบตา คือจริงๆเราจะเห็นว่าเขาต้องใส่กันหลายวันใช่ไหม แต่อันนี้คือใส่แค่คืนเดียว แล้วตอนเช้ามาก็คือถอดได้เลย ซึ่งตอนถอดครั้งแรกอะถ้าพูดตามตรงคือมันก็จะแบบมีความแบบเบลอๆนิดนึง แต่มันก็ชัดแบบ ชัดมากจนเราแบบตกใจเลยว่าเฮ้ยในหนึ่งคืนอะมันสามารถแบบไม่ต้องใส่อะไรแล้ว แล้วเราสามารถมองเห็นได้แบบนี้เลยเหรอ ผลลัพธ์เราอะก็คือดีกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้เยอะมากๆ คือปกติเขาบอกว่าใต้เส้นแดง แต่เราไปได้แบบ3บรรทัดถัดไปเลยอะคือมันตัวเล็กแล้วก็มองเห็นอยู่แล้วก็รู้แบบอุ้ยสายตาเรานี่ใช้ได้เหมือนกันแฮะ อะไรแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่าหลังจากที่ทำแล้วรู้สึก น่าจะทำตั้งนานแล้ว ก็อยากจะฝากถึงคนที่อยากจะแก้ไขสายตา แต่ว่ายังไม่กล้าในเรื่องของกลัวว่าจะเจ็บหรือกังวลเรื่อง character กลัวเพื่อนจะล้ออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือการแก้ไขสายตามันไม่เจ็บเลย คือมันปกติมากแล้วมันไวมากๆด้วย แล้วก็ถ้าในเรื่องของกลัวคนไม่ชอบ กลัวคนล้อ กลัวคนแบบว่าจำไม่ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการที่ทำให้ตัวเองดีขึ้น หรือว่าการที่ดูแลตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ายังไม่มั่นใจให้ลองมาตรวจก่อน แล้วถ้าโอเคก็ค่อยผ่าตัดก็ได้
ReLEx เป็นเทคโนโลยีการรักษาสายตาสั้นและเอียงนะคะ โดยที่เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย แม่นยำแล้วก็ปลอดภัยค่ะ โดยการที่เราจะปรับความโค้งกระจกตานะคะ ในการปรับความโค้งกระจกตาเนี่ย เราจะใช้ femtosecond laser ยิงผ่านเข้าไปในเนื้อกระจกตา ทำให้เกิดแผ่นกระจกตาบางๆ เรียกว่า lenticule เราก็จะนำ lenticule นี้ออกทางแผลที่กระจกตาประมาณ 2-3 มิลลิเมตร หลังจากที่ความโค้งกระจกตาถูกปรับแล้วเนี่ย การมองเห็นก็จะกลับมาเป็นปกติ หลังจากตรวจประเมินสภาพตาแล้วเนี่ย ก็จะบอกได้ว่าคนไข้แต่ละคนเนี่ยสามารถที่จะเลเซอร์แก้ไขสายตาด้วยวิธีใดได้บ้าง แต่ทาง TRSC เนี่ยก็จะให้ข้อมูล ข้อดีข้อเสียข้อแตกต่างของแต่ละวิธีให้คนไข้ทราบอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่คนไข้เนี่ยก็จะตัดสินใจเลือกวิธี ReLEx เนื่องจากแผลขนาดเล็กกว่าทำให้การฟื้นตัวเร็วกว่า ตาแห้งน้อยกว่า แล้วก็ การมองเห็นแสงแตกกระจายในที่มืดก็จะน้อยกว่าค่ะนอกจากนี้ก็จะไม่มีภาวะแทรกซ้อนจากการเปิดฝากระจกตาด้วยค่ะ